ปอกขึ้นนึกเก่าครับนะ อ่ะสวัสดีครับนะ SanMinifarm ฮัลโหล รัดงัวเหรอครับมา เพื่อนก็รัดมาไกลแล้วครับนี่ถึงข้าวจะเอ่อ ไล่ใส่ถนนแล้วไปเหลืออยู่สามตัวหุ่นแม่อยู่อีกไกลหุ่นครับนะต้องขึ้นถนนกันครับนะ นะ บรรยากาศ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับนะ ดินก็ยังซุ่มอยู่ หญ้าก็เริ่มมีแน่ครับนี่ ฟางก็อัดไปหลายแล้วครับนะ บริเวณนี้อัดฟางกันไปฟางก้อนเรียบร้อยครับนะ ทุกปีก็ ก็น่าจะมาเอาหน้าเลยล่ะ เอ้ แต่พอหยุดงานหนีวะครับนะ สองสามปีมันก็ได้มาเอาอยู่นี่แต่ว่า ไม่ได้มาเอาเลยครับนะมาเดี๋ยวงวดหน่อยนี่ เฮ้ยเฮ้ย เอาเร็ว อ่ะพี่ตีครับ ไปไป เฮ้ย นี่ก็น้องหน่อยครับ เอ่อ น้ำแดงมา เอ้ย ไม่ก่อนครับเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะแก่งงัวหน่อยเฮ้ย ไปไปไป เฮ้ย ห้องหากันเซี่ยวเซี่ยวครับแม่อยู่ลึกๆครับแม่อยู่ด้านนู่นครับนะ นะ นี่ด้านนู่นมีคนเป็นไรอยู่ครับนะ ห้องเบ้เป็นไรอยู่ เป็นฉายาของนรัตนะครับนะห้องเบ้ครับนะ เรามักห้องเบ้ ครับนะ แกงเขากับเออ พิตีเขากับแข็งแรงครับซื้อเดิมนำแกงครับนะ น้องหน่อยกินเสือกว่านี่มื้อเช้านี่ครับนะ โมโหจะเป็นยังไงเนี่ย เฮ้ย ไปไป หุ่นห้องหาเมียกันเที่ยวเซี่ยว เฮ้ย มาทำไม เร็ว เฮ้ย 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 ครับ
โอ้โดน กำปั้นครับ แต่
มีหลังหูมีสองตุ่มทั้งหนากับหลังหู มันนั่นอันนี้ล่ะ นี่ซ้ำนั่นล่ะมันเอ้ย เอ้ย
เป็นจะได้เป็นอยู่ขอบเดียว ตัวแฝเชือมันอยู่หันน่ะ
มาจากนี่เด้คอก ต่อเดือนเด้ เอาไม่แย่คำเป็นก่อน เป็นก่อนตายก่อน ไปไป เอ้ย พุ่น น้องห้องไงงาไปเรื่อย เอ้ย
บ่เมื่อละสิเย็นนี่เซเว่นอยู่
ไปที่ชี้โมงเลย ทอดไปพุ่นแล้วมันหมูด้วยพุ่นเดี๋ยวบ่ทอดมันบ่ทันกันเนี่ย เดี๋ยวไม่กินไปนั่น
กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆ
อืม ไม่อยากจะมามาถูรถแถวพุ่นนะ พุ่นพุ่น พุ่นไปไป เฮ้ยยัง ฟังเสียงสูห้องนี่ เฮ้ย เฮ้ย นู่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลงมายัง เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาทำไม บนถนนมันไปพุ่น เฮ้ย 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 ไอ้ประธานพุ่นเฮ้ย เอ้ย มาสิ
บ่เป็นหยัง
อืม เอ้ย เฮ้ย ลูกอยู่ห้องใส่บันลูกอยู่ห้องใส่บัน ไอ้ลูกดิ นั่น อือ ลูกใส่บัน ลูกใส่บัน โอ้โห
ลูกนอนอยู่หันมันลูกหนี้เบิดขึ้นมาไป
ลูกมาแล้วมั้ง มันยามสิเมื่อเราไปเห็นลูกมัน เอ้ยน้ำมันไหว ไปผุนเขายางลัดธงมาแล้วผุนท่าผุน เสืออยู่ครับนี่ บ่ฟ้าวบ่ฟังครับ แต่ว่ายามปล่อยมานี่ย่างย่างเร็วแต่ว่ายามสิกลับนี่ สไตล์นี้ครับ บ่พอวอน <laughs> เหมือนยามมานี่แวะ เหมือนยามมาแวะแต่ว่ายามปล่อยฮอดทุ่งแล้วย่างครับบ่กินครับสิกินยามกลับนี่ครับ บ่ตื่นครับ บ่ตื่น เฮ้ย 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 มาเด้อ เขาตัดไปฮอดพุ่นเจ้าของบ่ทันได้ย่างอยู่ เฮ้ย เฮ้ย มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ย กินน้ำครับเนาะ กินน้ำในเฟี้ยงนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้แม่อยู่ในน้ำเลย แม่จึงเลยลูกห้องอยู่ยางเสืออยู่เฮ้ย ของผู้ใดนี่ นี่
จากคือบ่เคยเลยเถื่อ
บ่เคยเห็นนี่ของผู้ใดหูบ่ ห่วยมาแต่ไสนอนเนาะ
มาแต่ไส
ไล่ก็คอกซะเนาะ
ไปเอาโลด
<laughs> มันสิไปบ่
บอกว่าอีหลินน่ะว่าส้นกันตายอยู่วันโมงจนท้องอืดท้องไข่จังเห็น
ฮะ
ว่าอีหลิน
อยู่ไสล่ะอยู่ทุ่ง
ว่ายมาว่ามันส้นกันอยู่ไสล่ะอยู่บันโมงคนนะข้อหัก
โอ้งัวเถิงงัวแม่
ว่าเมียนก็คือ
อ่าคักบ่คัก หาบ่เห็นดิ
โอ้ยตั้งบ่ฮู้จักแม่นะลูกหัวกระไดห้องหาจัง เอ้ย
บรรยากาศรอบๆครับนะน้ำก็เพิ่งจะลดนะครับบริเวณนี้นะครับนะ ครับนี่ที่งัวอยู่ ก่อนกลับกับเป็นส่วนมากต่อไปก็อาจจะ กลับทางพูนครับนะทางทำเลทุ่งทุ่งทำเลพูนคำทางกกตาลทาง พูนครับป่าพูนทางพูนละ แต่ว่า ต้องน้ำแห้งก่อนนะครับเพราะว่างัวมันจะกินไปทางพูนฉันมีน้ำมันก็กินมาหนีเพราะว่ามีน้ำกินก่อนกลับเนาะทางโซนหน้าทำเมสันนี่ครับเนาะ ทางโซนนี้อยู่ดีคือโซนนี้ครับน้ำ คือแห้งครับแต่ปีนี้มีหญ้าเนี่ยเอาเอารถนำไปกัน นะครับ <coughs> เอาบ่ได้กลับ ของทำไมน้อมครับมาแตาใส่นี่กลับมาทางนี้ เฮ้ยเฮ้ย มาเลยมา น้องน้อยก็ไปห้องอยู่นั่นนะแม่อยู่ข้างล่างพุ่น พุ่นแม่ครับนะ แดงอยู่พุ่นอยู่ต้นเดียวพุ่นบ่ขึ้นมาครับนะลูกก็อยู่พี่บัดนี้ไปเลย เฮ้ย ไปไป เฮ้ย เฮ้ย
เว้นอยู่ได้เหรอเนาะ
สี่โมงหน่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ยังยอมขึ้นเสืออยู่พุ่น จุยอยู่พุ่น
ก็พันบ่มีเลยอยู่นี่แม่นบ่
นี่มันอยู่พุ่นบ่
ฮะเออ
พูดได้น่ะ
ได้หลายแม่นบ่
นั่นละนั่นน่ะแม่นของเรานั่นนั่นน่ะพุ่นอยู่พุ่นนี่ได้หลาย
ก็เบิดได้เลยของเด้อ
อืมเบิดแล้ว คนไล่ก็มา จะครบแล้วครับนะก็จำนี่ก็ถือว่าครบครับเพราะซุมื้อไล่บ่หลายครับนะ จะไปดักเครื่องทางแหน่อยู่ทางปากทางเข้าบ้านแหน่เอ้าพุ่นของผู้ใดนั่นที่ยางมาทางพุ่น
นั่นล่ะคือว่างัวไผน่ะมุมๆสีหยังเอิ้น
มันแปลกๆเขาสีเทาไหม เขาสีอะไรดี
สีมุมๆ
สีน้ำตาลก็ไม่ใช่สีมุมมันต้องเข้มกว่านี้ สีน้ำอ้อยวะ <laughs> ไม่ใช่สีน้ำตาลสีน้ำอ้อย
มันห้องหา
แบบอันง่วน นาเลี้ยวตะกี้ไหม
อืม
ซื้ออีหยังเกาะ
สีหนักสีหนัก
เออสีหนัก ครับอ่ะ กับประมาณนี้ครับภาพบรรยากาศเอ่อตุ่มโฮมงัวก่อนจะไล่ขึ้นถนนนะครับก่อนกลับก็จะลัดกลับไปเรื่อยๆครับนะก็จะมีเอ่อทีมงานมาคอกสองคอก ถ้าบ่มีธุระปะปังมันก็จะ เอ่อ ออกมาครบนะครับบางคนก็ลัดครึ่งทางบางคนก็รออยู่ เอ่อหน้าทางเข้าหมู่บ้านเนาะคนก็ว่างก็ออกมาไล่SanMinifarmก็บ่ได้ว่างเสมอเฮ้ย เม็ดแดงมันขึ้นเฮ้ย ไปดิ ไปดิ SanMinifarmก็บ่ได้ว่างเสมอครับนะ มือว่างมือบ่คือกันครับก็ผู้ใดสะดวกออกมาก่อนก็มาไล่ครับนะก็บ่ว่ากัน ในติดธุระภารกิจก็ ลัดเอาอยู่ เอ่อแถวบ้านก็ได้ครับเนาะเนาะก็พอถือว่าต้องไล่เป็นฝูงครับไล่คอกเดียวบ่ไปนะครับเนาะปล่อยไล่ทุ่งนี่คือต้องกลับพร้อมกัน เวลาปล่อยนี่แยกกันได้อยู่แต่เวลากลับนี่ ไล่เฉพาะคอกตัวเองกลับบ่ได้ครับบ่สามารถไปได้ต้องไปพร้อมหมู่เพิ่นครับนะก็เลยจำเป็นต้องไล่หมดหมู่ครับนะ อ่ะคลิปนี้อ่ะ โอ้พอกันซ้ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้แน่ อ่าก็ถ่ายทำก็จะเป็นแบบลักษณะนี้แหละครับเนาะ เอาบรรยากาศสดๆด้นสดๆครับนะบ่ได้มีตัดต่ออิหยังครับเนาะเอาจั่งซี้เลยครับเนาะผิดพลาดจังใดก็ต้องขออภัยนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ